สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การลงทุนในยี่กี่นะคะ วันนี้วันที่ 20 มิถุนายน 2563 แอดใหม่จะพาเพื่อนๆมาดูทริคหลังเบิ้ลกัน วันนี้เบิ้ลหามาเยอะมากเลยนะคะ ออกผลมาได้ที่ 21 รอบแล้วค่ะ ตอนนี้เบิ้ลหามาเยอะมากนะคะ แล้วสูตรที่แอดใหม่เคยลงให้ วันนี้แอดใหม่จะมาเพิ่ม เลขชุดเข้าไปเป็นชุดหลังเบิ้ลจากปกติแอดใหม่จะให้ที่ด้านข้างนี้นะคะ เป็นเลขพิกัด 3 ตัวบน นะคะนำไปรูด 19 ประตูนะคะ เลขชุดที่ 1 คือ 1 2 3 ค่ะ เลขชุดที่ 2 คือ 5 6 7 และแอดใหม่ได้สังเกตมา สักพักหนึ่งแล้วนะคะ จะมี 890 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นชุดหลังเบิ้ลจะไม่มีตัวเลข 1 ตัวคือเลข 4 นะคะ เท่านั้น จากนั้นจะมีเลขชุดอยู่ 3 ชุด เทคนิคเพิ่มเติมสำหรับต้องการลดทุนในการทบ 3 รอบหรือในรอบที่ 3 ให้ปล่อยผ่านรอบแรกเลขชุดไหนออกไปแล้ว ให้เอาเลขชุดอีก 2 ชุดที่เหลืออยู่มาเล่นนะคะ อีก 2 รอบ เพราะว่าเลขทั้ง 3 ชุดจะมาภายใน 3 รอบทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็แนะนำทริคแบบนี้ เดี๋ยวมาดูสูตรแรกกันก่อน คือพิกัดบน 3 ตัว นะคะ เป็นเลขชุดเดินดีที่วางทริคนี้มาให้เป็นเดือนแล้วนะคะ มาดูที่รอบที่ 1 ค่ะ 557 นะคะ 557 รอบที่ 1 ถ้าเราปล่อยผ่าน ตามสูตรที่แอดใหม่แนะนำเนาะ ปล่อยผ่านรอบแรกนะคะ มาชุด 1 2 3 กับ 890 เพราะฉะนั้นจะเหลือชุด 5 6 7 1 ชุด นะคะ เล่นรอบที่ 1 ยังไม่มา มารอบที่ 2 ค่ะ มาที่ชุด 5 6 7 นะคะ ต่อไปรอบนี้ก็เป็นเบิ้ลค่ะ พอเบิ้ลมาปล่อยผ่านรอบแรกชุด 1 2 3 และ 5 6 7 ออกไปแล้วจะเหลือชุด 890 รอบนี้เข้าเป็นรอบที่ 1 เราได้เด้งด้วยนะคะ ไม่ต้องตัดเลขซ้ำจะได้เพราะว่าชุดหลังเบิ้ลเนี่ยมีโอกาสที่จะออกพี่น้องสูง เพราะฉะนั้นไม่ต้องตัดเลขซ้ำนะคะ เราก็จะมีโอกาสที่จะได้เด้ง ลงทุน 57 บาทต่อรอบกำไร 33 บาทต่อรอบค่ะ ถ้าต้องการ เงิน กำไร 100 บาทนะคะ เราก็ลงทุนที่ 200 บาทนะคะ ลงทุนที่ 3 บาท คุณจะได้เริ่มต้นที่ 3 บาทนะ เล่นเลขชุดหลังเบิ้ลเพียงชุดเดียว คุณจะได้กำไรที่ 100 บาทนะคะ ไปวางสเต็ปการลงทุนของตัวเองให้ดีก่อนนะคะ ว่าเรามีเงินทุนเท่าไหร่ที่จะตามทบได้ 3 รอบ ทุนไม่พอ ถ้าทุนรอบที่ 3 เนี่ย สามารถนำมาเล่นรอบ 1 รอบ 2 ได้อีก 1 ชุดเลยนะคะ เพราะนั้นก็แนะนำว่าให้ปล่อยผ่านรอบแรก เพราะว่าเรามีเลขชุดถึง 3 ชุดด้วยกันวันนี้ ต่อไป 600 ค่ะ เบิ้ลมา ปล่อยผ่านรอบแรกออกชุด 567 นะคะ เด้งด้วยนะคะ ปล่อยผ่านไปแล้วปล่อยไป เหลือเลขชุดอยู่ 2 ชุดคือ 890 กับ 123 นะคะ เราจะเล่นเลขชุดไหน ก่อนก็ได้นะคะ เล่นเลขชุดไหนก่อนก็ได้ แต่ถ้าให้แอดใหม่แนะนำ มันก็เป็นไปได้ทั้ง 2 ชุดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปล่อยผ่านไปทั้ง 2 ชุดก่อน ปล่อยผ่าน 2 รอบเลย เอาแค่รอบที่ 3 แบบนี้ก็ได้ ปล่อยผ่านอีก 1 รอบ ชุด 890 ออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นจะเหลือชุด 123 ให้เราเล่น ถ้าเราปล่อยผ่าน 2 รอบนะคะ 567 กับ 890 ออกไปแล้ว จะเหลือชุด 123 มาเล่นในรอบสุดท้ายในรอบที่ 3 ก็เข้าเลยนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูในรอบที่มีเบิ้ลในรอบถัดไป รอบที่ 10 ไม่มีนะคะ ก็มาดูรอบที่ 16 ค่ะ เบิ้ลมา ปล่อยผ่านรอบแรก รอบต่อไปเริ่มเล่นนะคะ เพราะว่ารอบแรกออก 123 รอบที่ 18 เราจะเล่น 567 กับ 890 อันนี้เข้าทั้ง 2 ชุดเลยนะคะ ถ้าใครที่ปล่อยผ่านไปอีก 1 รอบ ในรอบนี้เราจะหลุด เราจะไม่มีโอกาสได้เล่นแล้ว เราต้องรอเลขชุดเบิ้ลมาในรอบต่อไป เพราะว่าออกครบแล้วทั้ง 3 ชุดนะคะ ถ้าเราปล่อยผ่านทั้ง 2 รอบแบบนี้คือเราจะไม่ได้ เราต้องรอเลขชุดในรอบต่อไปนะคะ เลขชุดในรอบต่อไป 626 626 มาเราจะ รูดปล่อยผ่านรอบแรกก่อนนะคะ 567 เข้าไปแล้วค่ะ 890 เข้าไปแล้ว นะคะ ถ้าใครที่ปล่อยผ่านแค่รอบแรก รอบที่ 2 เนี่ย รอบที่ 21 เราจะต้องเล่น 1 2 3 ซึ่งก็เข้านะคะ แต่ถ้าใครปล่อยผ่านไป 2 รอบเลย ฉันจะเอารอบที่ 3 รอบเดียวก็ต้องรอไป นะคะ แต่ถ้าสังเกตว่าใน 20 รอบเนี่ย เลขชุด ทริค 3 ชุดเนี้ยพิกัดบนเดินดี ก็ควรจะลงทุนตั้งแต่รอบที่ 1 2 3 ลงทุนได้เลยค่ะ นะคะ แต่ลดเปอร์เซ็นต์ในการที่จะตามทั้ง 3 ชุดเลย ก็เหลือแค่รอบ 2 กับรอบ 3 ก็พอ เอาทุนในรอบที่เราจะทบในรอบที่ 3 ไปเล่นในเลขชุดใหม่ รอบใหม่จะสร้างกำไรได้ดีกว่านะคะ ต่อไปมาดูอีกหนึ่งทริคกันบ้างก็คือ ทริคที่2เนี่ยจะเป็นเลขชุดหลังเบิ้ล เลขชุดหลังเบิ้ล ให้เล่นเบิ้ลพี่น้องและ 10 แต้ม ชุดบนเท่านั้นนะคะ เราจะลงทุนที่ 38 บาทต่อรอบ กำไร ก็เท่ากับการรูด 2 ตัว 19 ประตูนะคะ เราก็จะได้กำไรที่ 52 บาท ไม่ได้เด้งนะคะ เพราะว่ามันเป็นเลขชุด แต่ก็เดินดีเหมือนกันจึงนำมาแนะนำเนาะ ชุดแรกนะคะ เบิ้ลมา เราตามพี่น้องเบิ้ล 10 แต้มนะคะ เข้ารอบที่ 4 ค่ะ เป็นรอบที่ 3 ต่อไปเบิ้ลมานะคะ ตามเบิ้ลพี่น้อง 10 แต้มมาพี่น้องค่ะ 10 แต้มก็มานะคะ แต่ว่าปกติแล้วถ้าเลขชุดไหนมันเข้าไปแล้วเราก็จะไม่ตามต่อ เราจะรอเบิ้ลในรอบต่อไป ต่อไปเบิ้ลมาค่ะ ตามพี่น้องก็เข้ารอบแรกนะคะ จากนั้นรอบที่ 9 นะคะ เบิ้ลมาค่ะ ตาม 10 เบิ้ลพี่น้อง 10 แต้มมา 10 แต้มนะคะ ต่อไปรอบที่ 16 ค่ะ เบิ้ลมาตามเบิ้ล เบิ้ลมานะคะ เลื่อนขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ในรอบที่ 16 ค่ะ เข้าไปแล้วเนาะ ต่อไปรอบที่ 17 เบิ้ลมาค่ะ ตามเบิ้ลพี่น้อง 10 แต้มนะคะ เข้าพี่น้องนะคะ อันนี้ก็เลขชุดเดียวกันค่ะ ย้อนกลับไปดูนิดนึงเพราะว่า รอบที่ 21 เราจะเล่นอะไร เพราะว่ามันไม่มีเบิ้ลมานะคะ เราก็จะเล่น มันเข้าไปแล้วในรอบนี้ค่ะ ก็คือชุดพี่น้องนั่นเอง ทีนี้เพื่อนๆก็เห็นแล้วว่าใน 21 รอบเนี่ย เลขทริคทั้ง2ทริคนี้ที่แอดใหม่นำมาฝากเป็นชุดที่เดินดี อยู่ แต่ว่ามันจะมีช่วงหลุดแน่นอน จะไม่มีสูตรไหนที่จะเข้าภายใน 3 รอบทุกสูตร นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลดทุนในการเล่นก็คืออย่างที่บอกเราควรจะปล่อยผ่านรอบแรก เอาทุนที่จะทบในรอบที่ 3 ไปเริ่มชุดใหม่นะคะ ในรอบที่ 2 และรอบที่ 3 เหมือนกัน เป็นรอบแรกของเรา ถ้าใครไม่เข้าใจก็ย้อนฟังซ้ำๆหรือไปดูวิดีโอเก่าๆที่แอดใหม่ลงให้นะคะ สูตรทุกสูตรที่แอดใหม่นำมาลงให้เนี่ยเป็นสูตรที่สามารถนำไปใช้ได้ทุกวัน ขึ้นอยู่กับว่าสูตรไหนจะเดินดีที่สุดในวันนั้น เราก็เลือกชุดนั้นมาเล่นทั้งวัน ถ้าหลุดเราก็รอให้เลขเดิน แล้วก็เริ่มเล่นใหม่ได้ แต่ไม่แนะนำให้เล่นทั้งวัน ควรตั้งเป้า เล่นได้แล้วถอน รอเล่นในวันใหม่ไปเลยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ใครยังไม่ได้สั่นกระดิ่งก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้แอดใหม่ด้วย เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ